คำเตือน คลิปวีดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะโอเคนะครับผมนะก็กราบสวัสดีสวัสดีวัยรุ่นทุกคนทุกท่านทุกจังหวัดกันด้วยนะครับผมเนาะเออวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับช่องป๋าปอนนะครับทุกคนก็โอเคนะครับวันนี้ผมก็มาอยู่กันในช่องป๋าปอน พี จี นะครับเนาะวันนี้เราก็มาอยู่ในเกมต้นไม้แห่งโชคลาภมันมั่งคั่งนะครับผมอ่ะไปดูกันเลยนะครับวันนี้ผมก็พาทุนมาห้าสิบนะครับก็ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะครับทุกคนนะวันนี้ก็จะมาขอดันในทุนห้าสิบนะครับจัดกันแบบทุนน้อยๆนะครับนะก็ปกติก็จะดันแต่โลมานะ <laughs> ไม่รู้ว่าจะโอ้โหจะรอดหรือเปล่านะก็ก่อนอื่นนะครับใครที่รับชมคลิปนี้เราก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมเนาะอ่ะไปดูกันเลยก็ขอแบบมันซื้อได้ไหมมันซื้อฟีเจอร์ได้ไหมมันซื้อไม่ได้นะครับงั้นเราหมุนเองในเบสสามก่อนแล้วกันเดี๋ยวไปเบสห้าดีกว่าอ่ะไปเบสห้าดีกว่านะครับก็อย่าลืมนะครับขอคนละหนึ่งไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับไม่รู้ว่าจะรอดเปล่านะอ่ะโอเคมาว้าวรัวๆนะครับผมโหเกินไปโอ้โหบักปอบเงยวาสนาผู้ใดนอเออมาวะอะไรต่อฮึบเออสวยครับเฮ้ยสวยเออวาสนาผู้ใดนอเอาเรื่องนะครับเหมือนเสียงเกมจะดังไปว่าวันนี้เออมาว่ะ <laughs> อ่ะก็หยุดไปเลยนะครับสองร้อยหกสิบเก้านะครับผมวัยรุ่นอ่ะมาขอซื้อไปเลยมาเบสเบสเบสสองได้ไหมเบสสามสองร้อยยี่สิบห้านะครับมาเบาเสียงหน่อยแล้วกันเหมือนเสียงจะดังไปนะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับผมวัยรุ่นหยุดเอ้ยมาไวจัดนะครับผมหยุดโอ้โหโอ้โหมาว่ะหยุดอ่าสวยงามครับ ก็อย่าลืมนะครับใครอยากให้ผมไปเล่นเกมอะไรให้ดูนะครับฝากคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับผม โอ้โห ว้าวรอบนี้คือจบนะครับ อ่ะโอเครอดไปนะครับผม ซองสีแดงนะครับมาอีกซองมันก็จะกลายเป็นซองสีเหลืองนะครับ เอ้ยมาเว้ยเฮ้ยซองสีเหลืองสองซองนะครับผมหวานเจี๊ยบ โอ้โห ผ่านไปแบบหน้าด้านๆนะครับ <laughs> โอเคนะครับซองสีเหลืองสองซองนะบันเทิงไปเลยทีเดียว อ่ะโอเคขอสวยๆนะครับหมุนยาวๆไป อย่าเพิ่งว่าวนะ โอ้ย อ่ะโอเคนะครับผมก็จบกันมาที่เท่าไหร่วะเนี่ย อืมห้าร้อยเจ็ดสิบนะครับผมโอหวานเจี๊ยบไปซี่ อ่ะโอเคนะครับก็ขอขยับไปเบียดห้าแล้วกันนะครับผมมาสามร้อยเจ็ดสิบห้านะครับผม อ่ะโอเคนะครับไปดูกันเลย ก็อย่าลืมโอ้ยมาสามตัวเลยเว้ย อ่ะโอเคนะครับถ้าว่าหมดนี่คือจบเลยนะ โอ้โห เกินไปนะครับผมอย่านะอย่านะหยุด โอ้ยรอเฉย <laughs> แล้วก็ได้ซองสีเหลืองด้วยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับใครอยากดูเกมอะไรนะครับของค่าย พี จี เนาะก็ฝากคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับผม ยาวไปยาวไปวัยรุ่น สวย อ่ะโอเคนะครับซองสีเหลืองมาอีกแล้วอาเต็มการาเบลนะครับนะ อ่ะโอเค โอ้โหเกินไปวะนะ เกินไปบักปอบมึงเอ้ยวัดซานนะครับนะวาสนาเป็นไหนนอ หยุด เออ มาเว้ยเฮ้ยมาเว้ยเฮ้ยทุกคนซื้อสองไม้นะครับ อ่ะโอเคนะครับมาแบบนี้ก็สวยเลยครับผมเออ โอ้ยบักปอบมึงเอ้ยสองร้อยกว่านะครับสองร้อยห้าสิบสามนะครับผมวัยรุ่น อ่ะสวยงามครับ เออหนึ่งพันสองร้อยหกสิบห้านะครับเป็นไงทูน่าสิบนะครับดันกันแบบโจ๊ะโจ๊ะนะครับผมวัยรุ่นนะ เออโอ้เธอหวานเจี๊ยบนะครับผมอ่ะโอเคนะครับก็ ไม่ไปต่อแน่นอนนะครับนะเดี๋ยวมันจะดุสเอานะครับนะ <laughs> ก็โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะครับก็เจอกันใหม่นะครับคลิปวิดีโอหน้าด้วยทุกคน บ๊ายบายครับผมมาจุกรูหวานเจี๊ยบเออ